พี ซี เล่นเกมระดับ Triple A ไม่ได้แพงอย่างที่คิด สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้มาพูดกับตัวแพลตฟอร์มของการเล่นเกมที่มีความคุ้มค่า และก็มีความหลากหลายมากที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ เรียกว่ามากที่สุดกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือแพลตฟอร์มทางฝั่ง พี ซี หรือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ ที่เรียกว่าผมเองนั้นก็ได้ถึงเวลาในการรื้อ หรือว่าปรับเปลี่ยน ยกชุดเกือบยกชุดนะครับ เกือบยกชุดเลยนะครับของตัว เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่ใช้งานอยู่เครื่องหนึ่งนะครับ ที่อายุอานามมันเนี่ยก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วนะ ซื้อตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ ก็ สิบเอ็ด ปีละ นะครับ จนตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆของเขาเนี่ยบางชิ้นส่วนเนี่ยเปลี่ยนไปรอบหนึ่งแล้วนะ อย่างเช่น power supply แล้วก็ตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับ แบบจานหมุนก็เปลี่ยนเป็นแบบ เอส เอส ดี แล้ว นะครับ แต่ตัวหัวใจหลักของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเมนบอร์ด แรม ซี พี ยู เนี่ยมันยังคงใช้งานได้อยู่ไง นะครับ ใช้งานได้จนถึงปัจจุบันนี้นะ แต่ในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผมตัดสินใจว่าเปลี่ยนเนี่ย ก็เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเดี๋ยวเดี๋ยวติดบ้าง ดับบ้างนะครับ อ่ะ ก็เลยตัดสินใจเลยว่าอ่ะถึงเวลาแล้วล่ะนะครับ พอมาดูอายุมันตั้ง สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วล่ะ นะครับ แรมเนี่ยสองกิกนะครับเพื่อนๆ ใช้สองกิก ดี ดี อาร์ ที สาม นะครับ เอาไว้เล่น ดู YouTube เล่น Facebook ฟัง SoundCloud นะครับ ยังคงใช้งานได้ถึงปัจจุบันนะเพื่อนๆ ก็เรียกว่าถึกทนจริงๆนะครับ เมนบอร์ดของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ซี พี ยู นี่เป็นของ Intel นะครับ ก็เลยยกชุดเลย ก็แวะไปร้าน เจ บี จัดสเปคโน่นสเปคนี่นะครับ แล้วก็พอเห็นราคารวมนะ โอ้โห เฮ้ย ตอนแรกนึกไว้ว่าจะประมาณสัก สองหมื่น สามหมื่น นะครับ แต่พอไปไปมามาเจอสเปคที่ถูกใจที่ใช่ นะครับ แล้วก็ดูแล้วมันก็ตอบสนองกับการเล่นเกม ในระดับแบบอินดี้ทั่วๆไปเนี่ยได้แน่นอนนะครับ หรือว่าจะเป็นเกมออนไลน์ต่างๆนะครับ โดยใช้ตัวกราฟิกไอตัวชิปเซ็ตของตัว การ์ดจอ onboard ของตัวชิปเซ็ตเลยนะ ซึ่งผมก็ไปเปลี่ยนเป็นของทาง อ่า เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen นะครับ รวมเบ็ดเสร็จมาเนี่ยผมเปลี่ยน ก็คือเปลี่ยนตัว ซี พี ยู Mainboard RAM แล้วก็เปลี่ยน Power Supply ด้วย นะครับ สี่ตัวนะครับ สี่ตัวเนี่ยพอเจอราคาเข้ามาเนี่ยโอ้โห หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบ บาท ถือว่าไม่ได้สูงเลยนะ กับตัวสเปคที่ได้นะครับ สเปคเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวสเปคตัว Generation ปัจจุบัน นะครับ ก็เลือกเป็นตัว Ryzen นะครับ ห้าหกศูนย์ศูนย์ จี นะครับ มีกราฟิกการ์ด on board ให้เลยนะครับ เมนบอร์ดก็เป็นของ เอ็ม เอส ไอ เหมือนเดิมกับตัวนี้ นะครับ อ่า แล้วก็ตัวแรมเปลี่ยนเป็น สิบหก กิก เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ แล้วนะครับ แล้วก็ power supply ก็เป็นของทาง อ่า Antec นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ บรอนซ์นะครับมาตรฐาน ก็ถือว่า ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ลองมองดูตัวเกมต่างๆที่สามารถที่จะเล่นได้โดยที่ไม่มีการ์ดจอนะเพื่อนๆไม่ได้ใช้ตัวการ์ดจอแยกออกมา ก็มองว่าก็สามารถที่จะตอบสนอง กับตัวเกมต่างๆได้ เหมือนกัน นะครับได้เหมือนกัน ส่วนการที่เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยู่ในทางฝั่งคอนโซล นะครับบางคนก็อาจจะมีตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลด้วย นะครับเพราะว่าบางครั้งเครื่องเกมคอนโซลเนี่ยก็อาจจะมีบางเกม ที่อาจจะไม่ได้ให้ ความสนุก หรือว่าความ ลื่นไหลของการเล่นตัวเกมเหล่านั้นได้เหมือนกับเล่นบนตัวคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลอย่างเช่นการใช้เมาส์หรือว่าคีย์บอร์ด นะครับหรือบางคนก็อยู่ในทางฝั่ง พี ซี อยู่แล้ว นะครับแต่ก็อยากจะไปทางฝั่งคอนโซลเพราะในเรื่องของความง่ายความสะดวกก็ไม่ว่ากัน นะครับแต่มาในวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยเนี่ย ถ้าคนไหนที่อยู่ในฝั่งคอนโซลจ๋าๆหน่อยนะ แล้วก็อยากที่จะเล่นเกมทางฝั่งแพลตฟอร์มอื่นๆอย่างเช่นทางฝั่ง Steam หน่อย นะครับที่มันมีเกมอินดี้อะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็บอกเลยว่าราคาก็ไม่ได้แพงนะเพื่อนๆในการที่จะประกอบเซต เครื่องคอมพิวเตอร์มาสักเครื่องหนึ่งนะครับโดยที่ยังไม่ต้องใช้ตัวการ์ดจอ แยกออกมานะครับเริ่มต้นด้วย ตัวชิปเซ็ตที่เป็นตัวการ์ดจอ onboard ก่อนก็ได้เหมือนกัน นะครับก็ลองดูนะครับก็ลองเล่นดูก่อน ถ้าอยากต้องการที่ตัวภาพกราฟิกที่สูงขึ้น หรือไม่ต้องการตัวการ์ดจอเลยก็ได้เหมือนกันกับตัวบริการอย่าง GeForce Now นะครับก็ใช้ตัวบริการ GeForce Now ในการเช่าเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ เล่นแบบสตรีมมิ่งซะ ก็ได้เหมือนกัน นะครับก็ได้เหมือนกันไม่ต้องมาได้ยินเสียงตัวพัดลมของตัวการ์ดจอดังหึ่งๆนะครับหรือว่าการบริโภคไฟที่หนักหน่วง นะครับ ก็ถือว่ามันก็สามารถที่จะตอบโจทย์ในการเล่นเกมระดับที่เป็น A ได้แล้วเหมือนกันนะครับ กับตัวชุดเซ็ตแค่ประมาณนี้ นะครับแล้วตัวเมนบอร์ดนะครับผมก็แนะนำเลยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในสายคอนโซล แล้วก็มากระโจนทางฝั่ง พี ซี นะครับแล้วก็ไม่ค่อยที่จะ ไปยุ่งอะไรมันมากนะครับในเรื่องของการปรับแรงดันไฟหรือว่าการ overclock อะไรแบบนี้ ให้เลือกตัวเมนบอร์ดแบบตัวธรรมดาธรรมดาก็ได้นะเพื่อนๆแต่ผมก็บอกเพื่อนๆว่าเอาแบบขนาดแบบชนิดแบบ Micro เอ ที เอ็กซ์ หรือว่าจะเป็น Mini เอ ที เอ็กซ์ เลยก็ได้นะครับซึ่งบางรุ่นบางบางบางชิปเซ็ตเนี่ยราคามันอาจจะสูงหน่อยแต่ถ้าในแง่เรื่องของการ น้ำหนักนะครับในการโยกย้ายขนย้ายอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าจะเป็นการประกอบก็ต่างนะก็ตามนะครับมันค่อนข้างที่จะมีขนาดที่กระทัดรัดและมีขนาดเล็กและมันสามารถที่จะ save ในเรื่องของตัวน้ำหนักเนี่ยได้เยอะเลย นะครับผมก็แนะนำเลยนะให้ใช้เป็นแบบชนิดแบบ Micro เอ ที เอ็กซ์ อย่างต่ำนะครับอย่างต่ำไว้เลยนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆไปใช้ตัวเนี่ย เมนบอร์ดไซส์ปกติเนี่ย เอ ที เอ็กซ์ ต่อไปเนี่ยโอ้โห มันก็มีน้ำหนักนะเพื่อนๆเห็นไหม ขนาดแตกต่างกันอย่างชัดเจน นะครับและบางทีอ่ะเพื่อนๆเองก็ไม่ได้ใช้ตัวสล็อตต่างๆเนี่ยครบนะครับครบนะครับอืม ก็ใช้เท่าที่จำเป็นแค่นั้นเองนะครับอืม อันนี้ก็เป็นตัวข้อมูลนะครับที่ผมเองเพิ่งมาอัปเกรด เปลี่ยนเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่บ้านนะครับที่บ้านนะครับ เรียกว่ามันก็มีราคาที่ไม่ได้แพงอย่างที่คิด อย่างที่คิดนะครับแต่ถ้าคนไหนมีความรู้เข้าไปอีกนะไปจับหามือสองเนี่ยโอ้โหเรียกว่าชุดเซ็ตที่ผมซื้อเนี่ย อาจจะได้สักประมาณ หกพัน จะประมาณ เจ็ดพัน อ่ะอ่า save ลงไปได้อีกประมาณเกือบสัก สามพัน บาท นะครับกับสายมือสอง นะครับกับสายมือสองอาจจะถึง สามพัน สี่พัน ได้เลย นะครับก็ save ได้ไปอีกเยอะนะครับแต่นี่เราพูดถึงในราคามือหนึ่งนะครับที่ซื้ออัปเกรดมาเนี่ยเพราะว่าตัวฮาร์ดแวร์บางอย่างตัวจอมอนิเตอร์เนี่ยบางครั้งมันก็ยังคงมีการใช้งานได้อยู่ นะครับ อืม อันนี้แหละก็เอาตัวข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้อัปเกรดกันอัปอัปเดตอัปเดตความรู้กันนะครับเพราะว่าสายคอนโซลเนี่ยบางทีไม่รู้ไงว่าเฮ้ยฝั่งคอนโซลเนี่ยการที่จะเล่นเกมที่เป็น A สมัยเดียวนี้มันอาจจะต้องใช้ตัวสเปคคอมการ์ดจอแยกที่ สูบพลังงานมหาศาล นะครับเดี๋ยวนี้ชิปเซ็ตบนตัวการ์ดจอ onboard เนี่ยก็ตอบสนองได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะอ่า แต่ถ้าคนไหนไม่จะจะอัปเกรดในเรื่องของตัวการ์ดจอ แยกก็ไปใช้ตัว GeForce Now เช่าบริการแบบเดือนละ สองถึงสามร้อย ก็ได้เหมือนกัน ก็ save ได้เยอะนะเพื่อนๆอ่าไม่ต้องมากังวลในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ แล้วก็เล่นผ่านตัวระบบของตัว พี ซี ตรงส่วนนี้ไป นะครับอืมอันนี้ก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆกัน ส่วนคนไหนที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมทางฝั่ง พี ซี นะครับ ที่ดูแล้วมันค่อนข้างที่จะช่วย save เงินในกระเป๋าได้เยอะ นะครับกับในตัวแพลตฟอร์มเนี่ยก็เข้ามาแนะนำกันได้ นะครับสำหรับในวันนี้ ก็มาแนะนำเพื่อนๆกันในประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับเกมเมอร์ที่กำลังเล็งๆในการที่จะประกอบคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลขึ้นมาสักหนึ่งเครื่อง นะครับหรือกำลังจะหาซื้อมือสอง ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ในทางช่อง aconztv เพราะตอนนี้ทางช่อง aconztv ก็มีสปอนเซอร์อย่าง Cooler Master นะครับก็จะได้มีตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆในทางฝั่ง พี ซี เนี่ย เอามาแนะนำเพื่อนๆกันกันด้วย นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการระบบระบายความร้อนเรื่องของตัวเคสนะครับหรือว่าตัวฮาร์ดแวร์ใหม่ๆต่างๆของทาง Cooler Master ไม่ว่าจะเป็นตัวจอมอนิเตอร์คีย์บอร์ดหูฟังนะครับ ก็จะได้เห็นตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางด้านฝั่ง พี ซี เนี่ยมากขึ้น กับทางช่อง aconztv นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นคลิป เปิดตัวนะครับ กับการประกอบคอมพิวเตอร์ นะครับ ให้เพื่อนๆดูว่า aconztv ก็ประกอบคอมพิวเตอร์ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆล่ะ ลองหรือยังกับ skill ทักษะใหม่ที่จะเพิ่มขึ้นมา ถ้าหากคุณคือเกมเมอร์ ผมแนะนำเลยว่าลองประกอบดูนะครับ สนุก นะครับ สนุกแน่นอนนะครับ ได้ทั้งความรู้ทักษะ นะครับ หรือดีไม่ดีบางคนก็จะได้เป็นวิชาชีพติดตัวไปในการหารายได้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ